สิบงวด
หลุดสองงวด
หลุดสองงวดครับผมเนาะอืมครับผมนี่ครับ สิบงวดครับผม พลาดสองงวดครับผมก็ถือว่าแม่นยำมากครับผม สวัสดีครับผมมือนี้ครับผมเนาะวันที่เจ็ดครับผม กุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับผม เอฟ ซี ทางช่องให้มาตามเลขช่างคมให้นะครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผม จากย่ำเลขช่างคมครับผมแล้วก็มาถามพอเนี่ยพอฝันดีบอ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับผมบ้านบ่าวเท่าครับผม มุ่งหลังคาแล้วครับผม ช่างทำไวมากครับผมเนาะนี่ครับ หลังนี้ครับผมค่าช่าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผมเนาะผมว่าครับผมถูกมากครับผมนี่ครับ ช่างคมครับ นี่ครับ มุ่งหลังคาแล้วครับผมเฮ็ดไวมากครับ หาช่างคมดีกว่า อยู่ไหนนอนนี่ครับผม
อากาศอำนวยพรณานิคม อำเภอกุสุมาอำเภอยางแก้วโคกศรีสุพรรณเต่างอยภู
นี่ครับผม
อำเภอเมืองสกลนคร และพี่น้องไทย
เดี๋ยวทาสีอยู่
จังหวัดสกลนครสิบแปดอำเภอนี่ระเบอ สภายาม ยางทางพา
ทาสีอยู่
ย
ยังพ่อ
ละทงให้ละทงนา
สวัสดีครับผมพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อให้ยังพ่อ
การบ้านการเมือง
ทาสีเล็กโชว์เบิด
เรื่องน่าพูดน่าสนใจต่างๆมาเว่าสู่พี่น้อง
ท่าสีเล็กโชว์
ครับ
ฟังอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อครับผม
ในรายการเที่ยงวัน
คือว่าไม่มีตัวโชว์มันว่า
สถานีวิทยุกระจายเสียง
ว่าโชว์ข้างบนนะ
อ๋อข้างเทิง
ครับ
ครับผมพ่อ
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ดอกมันงามไปเทิงคุณมันสู้ไปเทิง
พัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการ
ครับผม ฝันดีป่ะพ่อครับผมถามเนี่ย
ออกอากาศ
โอ้ยังยังบ่ทันฝันเลยครับ
ฮะ
บ่ทันฝัน
นาเวตำบล
แม่นบ่
ครับ
ท่าเชิงชุมอำเภอเมือง
อืม
ยังบ่ทันได้ฝัน
สกลนคร
ครับผมพ่อ
ครับมันยังไอ้อันนี้อยู่
ครับผม
มันยังไอ้ เดือนมันยังเอ้ยวันมันยังดุนอยู่ไอ้ฮัตแต่วันที่ไหนเหมือนที่หกหรือที่เจ็ด
วันที่เจ็ดครับผมพ่อครับ
มันที่วันที่เจ็ดอยู่
ครับผมพ่อ
มอมอพุ่นล่ะครับ
<laughs>
สิบสี่สิบห้าพุ่นล่ะ
แล้วพ่อครับผม
ครับ
ก่อนไปเลขนี่พ่อซื้อไปครับผม ซื้อไป
สี่เหรอครับ
ซื้อแล้ว
ครับ
อ๋อครับผม
ลอตเตอรี่ก็สั่งจองไปละ
สั่งจองแล้ว
ครับไป
จักใบพ่อครับผมสั่งจอง
วันนี้สั่งมาหลายดอกสั่งสองใบ
สองใบ
ครับ
อืมนี่ครับผมเนาะ
หกล้าน
ตัวได้พ่อครับผม
ผมสั่งสามเจ็ดไป
สามเจ็ด
ครับ
มักแห้งก็คือสามเจ็ดที่พ่อ
ครับ
นี่ครับผมเนาะ ช่างคมครับผม
มักเพิดทุตัวหรอครับแต่ว่าพิเศษที่ซื้อ
ครับผมพ่อ แล้วพ่อครับผม
ครับ
บ่พักเที่ยงมาพ่อ
พักครับ
<laughs> มันเที่ยงกว่าแล้วครับผมเนาะนี่ครับผม
อ่าครับ
มาถามพ่อครับผมเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องครับผมอยากให้พ่อครับผมเนาะเขียนใส่ลังเหมือนเดิมครับผมเนาะเหมือนครับผมเป็นทายพ่อ
อ๋อ ครับ
พ่อเขียนใส่กระดาษขาวให้ครับ
<laughs>
<laughs> พ่อว่าครับผมพ่อว่าเพิ่นว่าครับผมเนาะเขียนใส่กล่องลังครับผมมันจะขังครับผม
อ่า ครับ <laughs> ของล่างกับหมอเก่าแล้วครับคุณ
ครับผมพ่อครับ
อยู่เสา
อืมนี่ครับผมเนาะ
ครับ
ช่างคมครับผมโด่งดังมากครับผม ดังที่สุดในย่านนี้ครับผมเนาะสิบบันซาหาบานลือครับผมพ่อ
ว้าย ดังปานนั้นมาอยู่
ครับผมพ่อ
เต้
ดังลี่ให้แล้ว
เต้ป้า
บ่ดังใดครับ คนมาถามหลายมากครับผมเนาะ
อืม
งวดนี้ของพ่อตัวเก่าที่พ่อบ่เปลี่ยนแปลง
ครับตัวเก่าบ่เปลี่ยนครับ
ครับผม
แล้วก็บ่เพิ่ม
บ่เพิ่มพร้อม
ครับ
บ่ปล่อยล่างมาพ่อบ่ไปคือเก่าบ่
บ่ครับ เอฟ ซี สับสน
สับสน
ครับ
อ๋อ
ปล่อยแต่เลขวิ่งสองไอ้
เอาซีคู่พ่อที่ฟังวันนี้
ครับเอาใส่สี่คู่กับพ่อเหรอครับ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นสับสน เอฟ ซี นะ
ครับผมพ่อนี่ครับผมเนาะ
ว่ามันหลายตัว
พ่อว่าครับผมงวดนี้ครับผมเอาซีคู่พ่อแต่ว่าพ่อซื้อแห้งๆสามเจ็ดที่พ่อมักแห้งก็มู
ครับ มาแข่งกับหมู่กับสามเจ็ดเหรอครับ
สามเจ็ดครับผมเนาะพ่อว่าครับผมมักแห้งก็คือสามเจ็ดครับผม เลขพ่อก็มีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดเด้อครับผมเด้อ
ครับ
นี่ครับผมเนาะ
มักมักพิเศษที่ซื้อ
งั้นบ่พ่อ
ครับถ้าว่ามักตัวใดเพิ่มหมู่ เอฟ ซี เพิ่นก็สิมักเอาตัวเดียวจังซี่
แล้วพ่อพ่อซื้อตัวจะตัวบาทพ่อตัวละห้าพันบ่
ครับ
หมื่นไปพ่อหมื่นไป
ย่างครับว่าท่านถึงหมื่น
<laughs> นี่ครับผมเนาะ
คือไปแค่ หาตัว
อ๋อครับผม
จัดเบิดสุดตัว
วัดคุณโตแล้ว
ครับ แต่ไอ้
อืม
แค่เข้าเจ้าที่มาสิคืนหรือบ่คืนบ่ท่านฮู้นะครับ
ครับผม
อ่า ว่าบ่คืนออกมา
จัดหนักคุณโตเลยเตี้ยตัวละห้าพันครับผมเนาะ
ครับ
หาโตก็คือห้าพันครับผมหาโตนี่ครับ
ครับ แต่สิเพิ่มอีกอยู่หรอครับ
ครับผมพ่อ
ล่อล่อไอ้ไอ้ฟันก่อน
ปันปัน <laughs> นี่ครับ
ครับ ที่เที่ยวก่อนอ่ะล่อไอ้ฟันก่อนบัดเต็มมายัดซื้อบ่ได้
ครับผมแมนครับผม
โอ้ย
พูดที่แล้วครับผมเนาะ
ครับ
หาซื้อยากครับผมแต่ว่าเก้าสองมือสุดท้ายอันก็พอเนาะ
ครับอัน
อันครับผมงวดที่แล้วเก้าสองครับผม อันครับ
แล้ว อยู่บ้านนี่เพราะว่าเต็มแล้ว
ฮะ
อยู่บ้านนี่เพราะว่าเต็มแล้วอยู่บ้านบุง
ตัวใดพ่อ
บ่ว่าไอ้งวดที่แล้วนะครับ
งวดที่แล้วอ๋อครับผมครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันมา
ครับผมพ่อ
มื้อแลงมื้อแลงล่ะสิโทรมาเพิ่นมา
ครับผม นี่ครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
บันไดทั้งคุณครับ
พา เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาเบิ่งครับผมเนาะ
บ่สิมี
เพราะว่าช่างคมครับผมเขียนใส่กล่องครับผม เขียนใส่กล่องให้แล้วครับ หรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลังกระดาษครับผมเนาะ
เดี๋ยวจะไปติดเบอร์โทรยายวิกอีกยากอีกเด้
<laughs>
รับบ่ไหวเด้ <laughs> ผมว่าสิลอกออกสิท่า
นี่ที่พ่อ
ครับ
วิ่งสามกับสี่บนล่างนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้อ๋อ เก้าหลักร้อย
ครับ
ก็เป็นเก้าสามแปดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่แปดเก้าสี่เจ็ดครับผม
ครับ
นี่ครับ นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ เก้าสองเข้าตรงๆครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ แล้วก็นี่ครับผมเนาะ เลขบัญชีช่างคมครับผมน้ำใจครับผมเนาะ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสองสอง ศูนย์สองแปดสองนายทองพูนคำคูณครับผมธนาคารธกสครับผมพี่น้อง ครับผมเนาะ แล้วพ่อ
ครับ
มักสองคูณสิครับผมพ่อ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้แห้งกว่าหมู
ย่างกูมูคือสามเจ็ด
อ๋อ
ส่วนตัวได้ครับ
สามเจ็ด สามเจ็ดแห้งกว่าหมูครับผมพ่อเพิ่นว่าครับผม
ส่วนตัวผมนะ
ชอบส่วนตัวครับผมเด้อพ่อว่าครับผมเนาะชอบส่วนตัวสามเจ็ดมากที่สุดครับผมเลขสี่คู่นี้ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ แล้วพ่อลักลอยดิพ่อเขาดีบ่พ่อลักลอยถามเนี่ย
ก็งวดที่แล้วผมให้ซีรักร้อยกับเขาอยู่เลยครับ
พูดที่แล้วลักซีซีลักลอย
ซีรักร้อยครับผม
อ๋อครับผม พูดที่แล้วครับผมสี่หลักร้อยครับผมเนาะ
ไอ้
งวด
พี่บ่าวเพิ่นอยากได้ก็เลยเอาเขียนให้เพิ่นซื่อ
ครับผมพ่องวดนี้เก้าหลักร้อยติพ่อแต่ว่าวิ่งล่างครับผมเนาะ
ๆครับ ครับ
สองกับสามแต่ไม่จับคู่ให้ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ให้ เอฟ ซี จับใส่เอาเองใช้เอฟซีผู้ใดมักสินะ
ครับผมพ่อ <laughs>
<laughs> ผมว่าจับ
ครับผมนี่ครับผมเนาะ
แต่ผมจะ ผมจับแล้วมันมาส้นกันอยู่ที่สามเจ็ด
อ๋อครับผมคือวานะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับสามครับผม สามครับผมนี่ครับ ชนสามนะพอเนาะ
ครับ
ชนที่สามครับ นี่ครับวิ่งล่างครับผมกับวิ่งบนล่าง
ครับ
ชนที่สามครับ นี่ครับ แคปหน้าจอด้วยครับผมเด้อ ผมว่าเข้าครับผมงวดนี้เข้าครับผมพอผมว่า
หืม บอกโอ้เขาแบบได้เฮกันเลยล่ะ เขาก็ได้เฮแล้วครับ
<laughs> ครับผมสามเจ็ดสามแปดครับผมเนาะงามครับผม
ครับ
พอว่าครับผมสี่เจ็ดออกไปแล้วครับผมเนาะ
อ๋อ
แล้วก็สี่แปดครับผมออกยากครับผม
อ๋อเหลือสองจุดตัว
<laughs> เหลือสองคู่ครับผมเนาะ
อืม
นี่ครับผม
ครับผม
ตามนี้ครับผมเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอครับผม งวดที่แล้วเก้าสอง ก็ถือว่าเลขพ่อคมครับผมเนาะรัวช้างคมครับผม สิบงวดที่พอ
ครับ หลุดสอง
สิบงวด
หลุดสองงวด
หลุดสองงวดครับผมเนาะอืมครับผมนี่ครับ สิบงวดครับผม พลาดสองงวดครับผมก็ถือว่าแม่นยำมากครับผมเลขบนหลายคู่ครับผมเนาะเลขแค่สี่คู่เองครับนี่ครับ หลักร้อยที่เก้าครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม นี่ครับ ตามนี้ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะขอบคุณพ่อแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผัมครับสวัสดีครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับตามนี้ครับผม
คร บ ยายวีคนมาเขียนไว้โทษหา
<laughs>
เดี๋ยวสิ รับสายใหม่
นี่ครับผมเนาะ บ้านบ่าวเท่าครับผม บ่าวเท่า ค่าช่างถูกมากผมว่า <laughs> ค่าช่างครับผมเนาะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผมล้างตีนพร้อมอยู่ครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม